สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกกอจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับท่านอาจารย์ดร.ไพโรจน์ รื่นวิชาค่ะ ผู้ซึ่งสร้างสรรค์ผลงานศิลปะร่วมกับอักขระโบราณ อักขระเลขยันต์หรือที่เรียกว่ามหายันต์นั่นเองค่ะ ขอเชิญผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับท่านอาจารย์ดร.ไพโรจน์ รื่นวิชาได้เลยค่ะ วันนี้หนูมีคำถามมากมายเลยค่ะที่จะมาถามอาจารย์
ครับ
ทั้งจากเพื่อนๆแล้วก็แฟนเพจ Namahayan ด้วย
ครับ
วันนี้มีคำถามจะถามอาจารย์ก็คือว่าจุดเริ่มต้นของการวาดภาพศิลปะที่เป็นอักขระเนี่ยค่ะเริ่มต้นมายังไงอะคะอาจารย์
ครับ มันเป็นเรื่องที่ ตัวอาจารย์เองก็ไม่เชื่อเลยนะเพราะว่ามันเป็น เรื่องของความฝัน มีพระรูปหนึ่งเนี่ยที่เข้าฝันอาจารย์เนี่ย ติดต่อกัน5 ปี ด้วยความไม่เชื่ออยากลองของอยากท้าทาย ส่วนหนึ่งนะไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่อาจารย์ ก็ลองไปครอบครูตามความฝัน ที่อาจารย์ฝัน พอไปครอบครูแล้วเนี่ย มันก็เกิดเรื่องแปลกประหลาดกับตัวอาจารย์เองก็คืออาจารย์เนี่ย ได้เขียน ภาพศิลปะที่เป็นอักขระเลขยันต์โบราณได้เหมือนเป็นอักขระขอมโบราณหรือจะเป็นบาลีก็แล้วแต่ ซึ่งเป็นเรื่องของที่พึ่งทางใจของคนไทยมานับร้อยนับพันปี ก็เลยทำให้ คนที่ได้เห็น การเขียนศิลปะอักขระเลขยันต์ของอาจารย์เนี่ย เขาชอบ ว่าหนึ่งคือสวยตัวอาจารย์เองก็ชอบนะเขียนเสร็จแล้วก็มันสวยดีจริงๆแล้วก็อักขระขอมโบราณหรือ อักขระเลขยันต์เนี่ย มันเป็นที่พึ่งทางใจของคนมาตั้งแต่โบราณแล้วนับร้อยนับพันปี ในยุคปัจจุบันก็ยังสืบสานมาถึงสู่ เด็กยุคปัจจุบันอยู่นะครับ
นี่ค่ะเป็นภาพ อักขระ ของมหายันนะคะ อาจารย์คะอยากทราบว่าทำไมถึงใช้ชื่อว่ามหายันนะคะ
อันนี้เป็นยันที่มีขนาดไซส์50 คูณ 50 เซนนะถือว่าเป็นขนาดใหญ่เลยทีเดียวครึ่งเมตรนะฮะครึ่งเมตรคูณครึ่งเมตรอันนี้อาจารย์ได้ใส่หัวใจพระคาถาต่างๆลงไปในผืนพยัญเนี่ย หลายพระคาถาด้วยกันนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ตรงกลางเลยนะฮะก็เป็นนะมะพะทะกันนี่ก็คือหัวใจธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟซึ่งมีอยู่ในตัวของเราทุกคนอยู่แล้วเป็นการปรับธาตุหนุนดวงนะรอบนี้ก็จะเป็นนะโมพุทธายะนะโมทายะ สองรอบด้วยกันนะก็ถือว่าเป็นหัวใจพระพุทธเจ้า5พระองค์เป็นพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคำสวดหรือการให้ศีลให้พรของ พระเกจิต่างๆก็จะใช้ในเรื่องของนะโมทยะประกอบในการให้ศีลให้พรด้วยนะอันนี้จะเป็นตัวองค์จะมีนะมะอาอุป้องกันภัยนะมีอุอากาสะ เป็นหัวใจเศรษฐีก็เกี่ยวข้องทางด้านการเงินนะครับ วนรอบทั้ง10ทิศเลยนะฮะแล้วด้านนอกจะเป็นณเกี่ยวเงินเกี่ยวทองยังมีพระคาถาหัวใจพระศิวลีนะฮะณชาลิตินะครับรวมอยู่ในผืนพยัญชนะนี้รอบทั้ง10ทิศ ด้านบนนี้ก็จะเป็นณ เขาเรียกว่าณมหาเสน่ห์นะฮะก็จะมีใช้พระคาถาหัวใจขุนแผนคือสุณโมโลนะฮะก็เกี่ยวข้องกับ ความรักไปไหนก็จะมีคนรักนะฮะเป็นหัวหน้าลูกน้องก็รักเป็นลูกน้องเจ้านายก็รักนะฮะด้านนี้เป็นณวนณเวียนณหลงไหลณเมตตาณโมทายะประกอบไปด้วยพุทธังสังมินะฮะเป็นการนอบน้อมแด่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับณชาลิติอีกรอบหนึ่งก็เป็นในเรื่องของโชคลาภค้าขายดีนะครับรวมอยู่ในผืนพยัญชนะผืนเดียวกันนะฮะที่เห็นเป็น ลายเส้นรอบนอกเนี่ยเป็นตัวแทนของ สติปัญญานะฮะแล้วก็บริวารดีแล้วก็ในเรื่องของมากด้วยบารมีนะครับ ก็รวมอยู่ในผืนพยัญชนะขนาดไซส์ครึ่งเมตรนี้ เป็นเรื่องของ พระคาถาที่เกี่ยวข้องกับเมตตาค้าขายโชคลาภครอบครัวอบอุ่นความรัก เป็นแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นฮะเป็นสิริมงคลกับชีวิตอาจารย์เลยให้ ผืนพยัญชนะนี้ชื่อว่ามหายันรวยนะครับ
อาจารย์คะแล้วถ้าหนูได้รับมหายันไปแล้วเนี่ย เราจะมีวิธีการปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็ปฏิบัติเหมือนเดิมๆเรานี่แหละคือหนึ่งรักษาศีลจริงๆคนเราก็ต้องรักษาศีลอยู่แล้วนะครับ สองก็คือ ไม่ทำร้ายบุพการีผู้มีพระคุณจริงๆมันก็ไม่ควรทำอยู่แล้วถูกต้องไหม ข้อที่สามคือไม่ทำสิ่งที่ผิดกฎหมายไม่เป็นวิชาชีพ ก็ไม่ควรทำอยู่ดีเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหลักปฏิบัติ
แล้วมีข้อห้ามอะไรบ้างคะอาจารย์
นะครับ ข้อห้ามก็คือเวลาติดตั้ง มหายันนะฮะหนึ่งอย่าติดตั้งฝาผนังอีกด้านหนึ่งของฝาผนังเป็นห้องน้ำหรือห้องส้วม หรือบางคนมีบ้านสองชั้นเนี่ย มีบันไดเดินขึ้นชั้นสองแล้วก็ติดไว้ใต้บันไดอย่างเงี้ยก็คือไม่ควรอยู่แล้วนะครับแต่เอาว่า ติดตรงไหนดีดีกว่านะถ้าเกิดติดตรงไหนดีเนี่ยคือติดที่หลังโต๊ะทำงาน เจ้าของผืนพยัญชนะดีที่สุดนะครับหรือติดไว้ในห้องพระก็ได้นะครับหรือบางคนทำการค้าก็ติดไว้ที่ร้านค้า ก็ดีนะห้องรับแขกก็ได้ นะครับอาจารย์ก็ขออำนวยอวยพรให้กับทุกๆท่านนะฮะที่ดูรายการนี้อยู่นะครับก็ขอให้คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาเงินทองไหลมาเทมาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะครับขอให้มีชีวิตดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นทุกคนนะครับสวัสดีครับ